เพื่อนๆสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าวันพุธ ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้เช้าๆอากาศเย็นสบายๆจ้า สุขสันต์วันพุธนะคะเพื่อนๆ สุขสันต์วันพุธจ้า เช้าอากาศเย็นๆ อากาศเย็นๆ อากาศเย็นๆ เดี๋ยวปรับกล้องใหม่ก่อน ปรับกล้องใหม่ ปรับกล้องใหม่ ตื่นเช้ามาตอนเช้าๆตรู่ก็อากาศสดชื่นเย็น เย็นน้ำหมอก หยดลงหลังคาดังติ๊กติ๊กเลยนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้แดดออกก็คลายๆลงบ้างแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่แวะเข้ามานะคะ บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณกำลังใจจ้า วันนี้อากาศเย็นๆ รักษาสุขภาพนะคะทุกคน อากาศเย็น วันนี้มีแดด มีลมพัดผ่านเล็กน้อย อากาศเย็นๆ สวมเสื้อหนาๆ ใส่หมวก หนาๆ ทำความอบอุ่นให้กับร่างกายมากๆนะคะทุกคน สวัสดีจ้าแม่นิว ขอบคุณแม่นิวนะคะ สวัสดียามเช้าจ้า ที่วารินอุบลช่วงนี้ สิบแปด องศาค่ะ สิบแปด องศาจ้า สิบแปด องศา อ่า สิบแปด องศาตั้งแต่แม่นิวขึ้น ขึ้นไลฟ์เดี๋ยวดูใหม่ก่อน กาแฟกาแฟจ้าแม่นิว โอ้ ตอนนี้ ยี่สิบสาม องศาแล้วจ้าที่วารินอุบล <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ สิบแปด เหมือนเมื่อเช้าแล้ว ที่เชียงใหม่ไม่ค่อยหนาวแล้วค่ะ ยี่สิบสาม องศาค่ะ ที่วารินอุบล ที่เชียงใหม่ไม่ค่อยหนาว ที่อุบลน่ะ ยี่สิบสาม องศาก็ว่าหนาวแล้ว เพราะว่าเราไม่ ไม่เคย ไม่เคยชินกับอากาศหนาวหนาว ไม่เหมือนทางเชียงใหม่เนาะแม่นิวเนาะ ทางบ้านแม่นิวก็จะอากาศหนาวหนาวนี่คือหนาวสุดๆเลย สายๆมาก็เริ่มร้อนแล้วเนาะ แดดออกค่ะวันนี้แดดออกแม่นิว แดดออก ช่วงนี้ก็เก้าโมงยี่สิบเก้านาที แดดก็ออกแล้วเดี๋ยวดูด้านหน้านะคะ วันนี้น่าจะประมาณสิบหกนะคะ อ้าวสิบหกเลยทั้งนั้นสิบหกแม่นิวว่ายังไม่ไม่ค่อยหนาวเหรอ <laughs> ถ้าสิบหกนี่ป้าดมว่าหนาวอยู่นะ <laughs> สวัสดีจ้ารุ่ง ขอบคุณรุ่งนะคะเดี๋ยวเอากล้องไปทางหลังดีกว่า <laughs> ขอบคุณจ้าขอบคุณรุ่งแฟมิลี่นะคะ ขอบคุณกำลังใจจ้า สิบหกองศาไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่คุณลุงสวัสดีจ้าจากแม่นิวนะคะ สวัสดีจ้าแม่นิวจากคุณรุ่งจ้า อากาศเย็นอากาศเย็น ก็อากาศกำลังพอดีแหละเท่านี้เนาะไม่ถึงกับร้อนไม่ถึงกับเย็นมาก พอดีพอดี ใช่ค่ะแม่นิวอยู่เชียงใหม่หนาวจนชินแล้ว แต่ถ้าวารินอุบลนี่ถ้าหนาวหนาวหน่อยก็ไม่ไหวแล้วเพราะว่าเรา เราเจอกับอากาศร้อนมากไม่เหมือนทางเชียงใหม่เพิ่นเด้เพิ่นอากาศดี แถวบนดอยก็ยังเลขตัวเดียวอยู่เลยอุ้ย เลขตัวเดียวนี่ต้องเย็นมากๆเลยสวัสดีค่ะป้าชนะ ขวัญเงินป้าชนะขอบคุณมากนะคะ น้องนิวสวัสดีจ้าจาก ป้าชนะนะคะป้าชนะสวัสดีค่ะจากแม่นิวค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเจ็ดไลค์เจ็บเลือดขอบคุณหกล้านดวงใจจ้า สวัสดีจ้าน้องรุ่งจากป้าชนะนะคะ สวัสดีจ้าป้าชนะจากรุ่งแฟมิลี่จ้า ขอบคุณนะคะขอบหัวใจกอดๆจากรุ่ง น้องรุ่งน้องรุ่ง อากาศเย็นอากาศเย็น ถ้าอากาศเย็นทางเหนือจะมีหมอกเนาะแม่นิว แต่ถ้าวารินเย็นไม่ค่อยมีหมอกเท่าไหร่ ป้าดมไปเที่ยวจังหวัดเลยอ่ะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาน่ะโอ้ยหมอก หมอกเยอะเลยทั้งนั้นน่ะแต่ทางอุบลวารินเราไปเราป้าดมไปทาง วารินอุบลไม่ค่อยมีหมอกไปเจอหมอกอุ้ยตื่นเต้นมากเลย สวยงามมากๆเลยอากาศทางนั้นน่ะ อากาศเขา ยอดเยี่ยมเลย ถ้าอากาศเย็นๆก็มีหมอกเลย ทางอีสานต้องไปเที่ยววัด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทางอีสานต้องมาวัดแล้วก็ จะมี เออจะมีแก่งมี มีหาดมีแก่ง ต้องเป็นประเภทแก่งประเภทวัดทางอีสาน สวัสดีค่ะคุณน่านนคร ขอบคุณคุณน่านนครมากๆนะคะ กำลังพูดถึงอากาศทางเหนือค่ะคุณน่านอากาศทางเหนือดีมากๆเลยมี หมอกมี ทะเลหมอกสวยงามมากเจ๊วาสวัสดีจ้าเจ๊วา ขอบคุณเจ๊วานะคะ คุณนิวสนีสวัสดีครับจากน่านนครจ้าตอนเช้าเย็นนิดหน่อย เย็นอากาศตอนนี้วารินอุบลก็เย็นเย็นกำลังพอดีพอดีค่ะเจวาคนงามสวัสดีครับจากคุณน่านนครนะคะ สวัสดีค่ะเจวาจากรุ่งแฟมิลี่จ้า อยากเห็นหมอกช่วงเช้าเช้าต้องไปทางเชียงดาวค่ะ โอ้ยทะเลหมอก ทะเลหมอกนะมันสวยงามมากเลยเนาะ ที่เชียงใหม่นั่นที่เที่ยวเยอะเที่ยวไม่ทั่วต้องอยู่เป็นเดือน คุณขวัญเงินสวัสดีครับจากคุณน่านนครจ้า พี่น่านสวัสดีค่ะจากเจวานะคะสวัสดีค่ะพี่น่านจากคุณรุ่งเฟมิลี่ค่ะเจวาคนงามจาก ป้าชนาจ้า น้องเก๋น้องเก๋สวัสดีจ้าน้องเก๋ คุณรุ่งสวัสดีครับจากน่านนครนะคะ สวัสดีค่ะเกษดาพงศ์ ขอบคุณมากนะคะ น้องเก๋สวัสดีจ้าจากขวัญเงิน คุณเก๋คุณเก๋สวัสดีครับจากน่านนครนะคะ น้องกวางสวัสดีค่ะจากแม่เหนียวจ้าป้าชนา รุ่งจากน้องเก๋จ้าป้าชนาไหว้ไหว้นะคะจากเจวานะคะ เลิฟเก้าเลิฟเก้าจากเจษฎาพงศ์ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะพี่เก๋จากรุ่งจ้า ลูกกวางสวัสดีครับจากน่านนครค่ะ คุณเก๋สวัสดีค่ะจากแม่นิวนะคะรุ่งสวัสดีค่ะจากเจวาจ้า สวัสดีครับจากเจษฎาพงศ์นะคะทักทายทุกคนนะคะคุณเก๋สวัสดีค่ะจาก เจวาจ้าน้องกวางมาแล้วน้องกวางมาแล้วขอบคุณมากนะจ้า คุณน่านนครคนหล่อจากน้องเก๋จ้า น้องกวางสวัสดีค่ะจากเจวา ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ยายเล็กยายเล็กขอบคุณยายเล็กนะคะ ขอบคุณยายเล็กมากจ้า บ้านเรากำลังเย็นสบายเนาะยายเล็กเนาะ อากาศกำลังดีครับ สวัสดีจ้าคำปอน ขอบคุณคำปอนนะคะ อากาศกำลังเย็นอากาศกำลังเย็น ขอบคุณมากจ้า ยายเล็กทักทายน้องเก๋เพิ่งเสร็จงานขาวดำยาย โอ้ขอแสดงความเสียใจด้วยนะจ๊ะคุณเกษดาพงศ์ คุณน่านนครสวัสดีครับจากคำปอน ยายเล็กคนงามจากแม่นิวจ้าป้าชนะจากยายเล็กนะคะ ยายเล็กยายเล็กสวัสดีจ้าจากรุ่งแฟมิลี่จ้าแม่นิวทักทายคำปอน คุณเก๋สบายดีครับจากคำปอนนะคะ คำปอนสวัสดีค่ะจากยายเล็กค่ะ กลับมาแล้วจ้าน้องเก๋กลับมาถึงวันจันทร์ที่ยี่สิบ ตอนค่ำๆค่ะไปสองคืนสามวันจ้ะเที่ยวเฉพาะที่เมืองเลย เที่ยวแต่เมืองเลยจ้า ไปนอนที่เชียงคานเดินเล่นถนนคนเดินเชียงคาน ไปแก่งคุดคู้ไปภูทอกไปดูทะเลหมอกโอ้ยสุดยอดเลยแม่นิวบอกว่าที่เชียงดาวยิ่งสวย ทะเลหมอก บ้านเราไม่มีเนาะเราไปเห็นเราก็อ่อนซอน อ่อนซอนเมืองทะเลหมอกเพิ่น สุดยอดเลย ไปถึงไปถึงทางขึ้น ภูทอกนั่น มานมงนี่แหละหมอกยังเต็มเลย เจ๊วานิยายเมื่อคืนเศร้ามากร้องตามเลย <laughs> เจ๊วาพูดเก่งแล้วนะเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวก็ดังเดี๋ยวก็ดัง พะเยาสิบสี่องศาสิบสี่องศาก็ยังเย็นนะคะสำหรับประดม สิบสองบ้านเราสิบสองบ่ยายเล็ก ตอนนี้อากาศกำลังเย็นๆพอดีแต่เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยโอ้โหอากาศ หมอก หมอกย่อย หน้าหมอกย่อยเลยเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาตีห้า เดี๋ยวก็ปังเจว่าใช่ใช่ใช่ ตอนนี้ ประสบการณ์การพูดพูดไปพูดไปหลายๆเรื่องเดี๋ยวก็คล่องเดี๋ยวก็เก่ง พูดไปตามเนื้อเรื่องพูดได้ ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค ถือว่าเก่งจ้ะเจ๊วา เก๋เคยไปหนาวนั่งรถซิ่งขึ้นภูใช่ใช่น้องเก๋เนาะ นั่งรถสองแถวขึ้นไปบนภู วันนี้ประดมลงคลิปขึ้นภูทอกนะคะ ไปชมให้หน่อยนะคะ ว่ามันสนุกแค่ไหน <laughs> เหมือนวัยรุ่นเลย ประดมเป็นวัยรุ่นเลยนะคะ ปล่อยวันนี้ค่ะ ปล่อยคลิปขึ้นภูทอกวันนี้นะคะ ไปรับชมให้หน่อยว่าประดมเป็นวัยรุ่นแค่ไหน จะอยู่ช่วงกลางๆนะคะ วัยรุ่น <laughs> ช่วงกลางๆทริป อ่า ช่วงกลางๆคลิปค่ะ เมื่อเช้าสิบสี่เนาะวารินบ้านเรา ฟังนิยายเจ๊วาเมื่อคืนต้องเตรียมทิชชู่เลย ใช่ใช่ใช่โอ้ย กำลังอินพูดให้คนอินเลยเจ๊วาสุดยอดเลย ไปบ้านของแต่ละของเพื่อนแต่ละคนนี่ จะมีไอเดีย มากมาย ไอเดียเยอะเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณกำลังใจจ้า หมาแมว สวัสดีจ้า ขอบคุณมากนะคะ หมาแมว ขอบคุณมากจ้า ขอบคุณมาก พอน้องชายก็อยู่จังหวัดเลย โอ้ใช่ใจจังหวัดเลยมีสถานที่เที่ยวเยอะเลย ไปเที่ยวสามวันก็ยังไม่ทั่ว ต้องหาเวลาไปอีก เมกกี้ก็เพิ่งชมเพิ่งจบไปน่าสงสารเด็กสามคน ใช่เดี๋ยวประดมจะไปดูย้อนหลังอีกรอบหนึ่ง เพราะว่า ตอนเข้าไป ไปฟังจาก พรีเมียร์นั่นมีแต่ทักทายบางทีเราก็ ไม่ค่อยได้ฟังมีทักทักทายเพื่อนตาก็จดจ่ออยู่ที่รายชื่อเพื่อนจะมีใครมั่ง เดี๋ยวส่วนมากจะไปชมย้อนหลังค่ะ ชมย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งตอนเข้าไปช่วงพรีเมียร์ก็ทักทายเพื่อน พอดีน้องชายก็อยู่จังหวัดเลย โอ้คุณเจษฎาพงศ์ก็ไปเที่ยวบ่อยใช่ไหมคะ ไปหา น้องอยู่ที่เลยก็ถือโอกาสเที่ยวในช่วงนี้หน้าหนาวนี่สวยมากเลย พี่เก๋สวัสดีค่ะจากหมาแมวนะคะ ขอบคุณขอบคุณสิบห้าไลค์สิบห้าเลิฟขอบคุณสิบล้านดวงใจนะคะ บออยู่ที่โรงพยาบาลด่านช้าด่านซ้ายเนาะเจษฎาพงษ์ทำงานอยู่ที่นั่นใช่ไหมคะ เจวาสวัสดีจ้าเจวา ขอบคุณป้าชนานะคะ โอ้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลด่านซ้าย ดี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  ไปเยี่ยมก็ถือโอกาสไปเที่ยวดี ไปเยี่ยมก็มีญาติก็ได้พักด้วย หมาแมวสวัสดีค่ะจากเจวานะคะ ป้าชนาให้หัวใจกอดกอดมา รุ่งน้องรุ่งก็ให้หัวใจกอดกอดมา ขอบคุณนะคะ ยายเรียกกอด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 หนาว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 จากน้องเก๋จ้า เคนพนมไพรสวัสดีจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจจ้า ทำงานฝ่ายโภชนาการโอ้สุดยอดเลยอยู่ฝ่ายโภชนาการ อาหารการกิน สวัสดีจ้าป้าดมจากเคนพนมไพรสวัสดีค่ะเคน พนมไพรสวัสดีทุกคนนะคะจากเคนพนมไพรค่ะ น้องเก๋จ้าจากยายเล็กค่ะ คุณเคนสวัสดีค่ะจากแม่นิวนะคะ โลกต่างดาว ขอบคุณมากค่ะโลกต่างดาวขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจจ้ะ ไอเคนสวัสดีจ้ะจากหมาแมวนะคะ คุณเคนคุณเคนจากน้องเก๋จ้า ราชนาให้หัวใจกอดกอดเจ๊วายไหว้ไหว้มาได้บรรจุราชการอยู่ที่นั่นสุดยอดเลยจ้าเจษฎาพงศ์ ยินดีกับน้องชายด้วยนะคะได้บรรจุราชการอยู่ที่โรงพยาบาลด่านซ้าย น้องรุ่งทักทายพี่เคน โลกต่างดาวไร้ หยังครับคุณแม่ ไร้ทักทายเพื่อนๆจ้าทักทายเพื่อนๆ ขอบคุณโลกต่างดาวนะคะ ไลฟ์ให้ดูวิวดูอะไรในสวนนี่แหละจ้า ขอบคุณนะคะ น้องรุ่งทักทายโลกต่างดาวจ้า ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ วันนี้ไม่มีลมเลยในบ้านประดมไม่มีลมเลย ไลฟ์ทักทายเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ ขอบคุณสิบหกไลค์สิบหกเลิฟ นี่เห็นบรรยากาศดูว่าบ้านป้าดมไม่มีลมเลยแต่ว่าอากาศเย็น เพิ่งไปวันที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมาป้าโอ้เหรอคะเพิ่งได้บรรจุเหรอคะเพิ่งได้ไปทำงานใช่ไหมคะ อืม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 ยินดีด้วยจ้ะยินดีด้วย ยู เอฟ โอ สวัสดีค่ะจากยายเล็กนะคะ ขอบคุณมากจ้า ยู เอฟ โอ ขอบคุณที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะคะ จีวาไหว้ไหว้มาขอบคุณมากจ้า ขอบคุณแม่น้องนิวนะคะ ยินดีด้วยจ้าเจษฎาพงศ์ ยู เอฟ โอ สวัสดีค่ะจากป้าชนานะคะ จากป้าชนาเดี๋ยวเปลี่ยนไลท์ใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนมุมใหม่เปลี่ยนมุมมาทางนี้ เปลี่ยนมุมมาทาง ข้างบ้านนี่ นี่ข้างบ้านป้าดมยายเล็ก ถ้ายายเล็กมาหา อ๋อสวัสดีคุณแม่ลูกสาว สวย คุณแม่ลูกสาวสวยจากโลกจะต่างดาวจ้านี่ ถ้าป้าเล็กมาข้างโรงเรียนคำลังรวยจะมีจะมีป่ามีสวนมะม่วงแบบนี้แหละนี่ บ้านป้าดมก็อยู่เลย ฝากสวนมะม่วงมาอีก ฝากมาทางบายพาส นี่อยู่ใกล้ๆบ้านคำนางรวยเลยยายเล็ก นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ก็จะเป็นถนนข้างบ้านนี่ ตรงไปเลี้ยวซ้ายก็จะเป็น โรงเรียนบ้านคำนางรวยจ้ายายเล็ก ขอบคุณจ้าแม่นิว นี่ อันนี้คือ ข้างบ้านค่ะ ข้างบ้านจ้ะ หมุนหมุนแล้วทำไมหมุนหมุนเนาะได้กี่นาทีแล้วเนี่ย จะเอาสักยี่สิบห้านาทีค่ะเพื่อนๆจ้า พ่อเลยเวลาตืมแน่เวลา บ่ไปคือเพิ่น ขอบคุณจ้าป้าชนา ปลูกต้นไม้พ่อได้นั่งเศร้าไม่แห้งห่มจ้า พ่อได้นั่งพักห่มย่ามห่อนอากาศเย็นๆลมพัดวีวี ย่ามห่อนห่อนห่อนลมพัดปานใดก็บ่เย็นได้ย่ามห่อนป้าชนะ ย่ามห่อนก็ห่อนอีหลีอีหลอ ยิ่งเมษาที่ผ่านมาอากาศร้อนสุดๆเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ นี่แหละยายเรียกบ้านประดมก็ฝากฝากไปนี่ก็สิ ฝากสวนมะม่วงไปนี่ก็สิเป็นโรงเรียนมันคำลังรวยเลย เนี่ยถ้ามาบ้านประดมก็เข้าบ้านเหรียญทองซอยหนึ่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ทุกไลค์ทุก love จ้า ขอบคุณแม่นิวขอบขอบคุณรุ่งน้องรุ่งแฟมิลี่นะคะ ขอบคุณขวัญเงินป้าชนา ขอบคุณคุณน่านนคร ขอบคุณเจวา ขอบคุณน้องเก๋ ขอบคุณเกษดาพงศ์ขอบคุณยายเล็กนะคะ ขอบคุณคำปอน ขอบคุณหมาแมว ขอบคุณเคนพนมไพร ขอบคุณโลกต่างดาวนะคะ และขอบคุณ ทุกกำลังใจ ที่อยู่ข้างบน ขอบคุณลมบนจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ ได้ยี่สิบสามนาที รออีกแป๊บ รออีกแป๊บ ขอบคุณจ้า ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณมากๆจ้า อากาศเย็นๆ ดูแลสุขภาพใส่เสื้อผ้าหนาๆเด้อเพื่อนๆทุกคน ได้กี่นาทีแล้วเนี่ย เอาแค่นี้แหละเนาะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรงดูแลสุขภาพกันนะคะ ป้าดมขออนุญาต ขออนุญาตลงไลน์นะคะ พบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปจ้า โชคดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ ดูแลสุขภาพ ขอให้สุขภาพ แข็งแรง เฮงๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ้า